ไปโชว์ชุดแม่ซะอีกเข้ามานี่ก่อน
อะไรอะ
ชุดสวยอะซื้อที่ไหนมาเนี่ย
ฮะ
ซื้อที่ไหนมา
เอ้า JSP K Store คอลเลคชันใหม่
นี่พี่นุ้ย ผ้าลื่นเนี่ยมันใส่สบายตัวดีอะ
ไม่น่ารักกันนะพักหลังอะ
แต่งตัวยังไงก็ได้ให้สะดุดตา
ใช่
คนเรามันอยู่ที่บุคลิกการแต่งตัวถ้าเจอกันแบบนี้ในผับในบาร์อะไรก็แล้วแต่ แต่พี่หลุยสังเกตดูไหมหลังๆเนี่ยผมเนี่ยเข้าไปสไลด์ TikTok ดูนะจะไปเจอพวกแบบหนุ่มๆสาวๆนะโอ้มันจีบกันในนั้นเลยนะแล้วมันใช้คำแปลกๆอะไรพวกนี้ไม่เหมือนสมัยเราเขียนจดหมายบอกรักบางทีพี่
เขียนจดหมาย
ส่งของเงี้ยส่ง
บางทีก็เอาไปแกล้งไปเหน็บไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็
นะ ไปเขียนข้างฝาห้องน้ำหญิงบ้างอะไรเงี้ย บวชชีเพื่อหนีละ
แล้วก็มาเลยพระเข้ามาอีกแล้วก็อกหักเพราะรักชี
เนนก็เขียนว่าไงเนน
เนนอะเนนเข้ามาเนนไม่เกี่ยวเนนไม่เกี่ยวกับ
ไอ้นี่ทำลายของวัด
ไม่ดี
ไม่ดีไม่ได้ไม่ได้
แต่สมัยเนี้ยเด็กวัยรุ่นสมัยนั้นพูดไม่รู้เรื่องนะเว้ย
ทำไม
ยิ่งพูดเด็กๆนะวัน
เด็กเดี๋ยวนี้แหละฮะ
พี่ไปโรงพยาบาลนะคุยกับเด็กแล้วเจอมาแล้วก็ว่างๆเฮ้ยเห็นเด็กเว้ยเข้าไปคุยก็พูดกับไม่รู้เรื่องนะเราทักเป็นไงบ้างจ๊ะ
แล้วเขาตอบว่าไง
เอาเว้
หลุยมาใกล้ๆนั่นเด็กอ่อนหลุย มันเพิ่งออกจากห้องคลอดมันเด็กเกินไป
เอาเหรอ อ๋อเหรอ
เหี้ยตบทีเดียวฟุ้งไม่หมดเลยสัตว์
ไอ้หนูตอนที่หนูจีบแจงน่ะหนูพูดยังไงลูก
เรื่องอื่นรายการก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันตกลงปรงใจกันได้ไงใช่ไหมก็วันนั้นไปโคราชครับไปโคราชเสร็จปุ๊บก็ลากไปเสม็ดต่อไปเสม็ดต่อก็กินนู่นกินนี่กินอะไรกันไม่ได้แล้วมันต้องพูดความในใจก็ไปนอนด้วยกันครับพอพูดความในใจเท่านั้นแหละก็ได้เลย
พูดว่า
แจงกันไหม แล้ว
ก็เรียกความนะ
บวกอีนั่นบวกอีนั่นเข้าใจง่ายไปอีกเรียบร้อย
ไปเจอคำอย่างนี้เข้า
ใช่ มาคุยอยากได้ยินนานเลย
เอางี้ พวกเราเนี่ยมันเลยวัยที่จะไปจีบใน TikTok
ใช่
ไอ้ที่เราเห็น
ในไลฟ์สดในแอปพลิเคชันกัน
ใช่ไหมออส
ใช่น้อยใช่น้อย
ไอเวรเดี๋ยวไม่พาไปแคมป์เลย แต่ยุคนี้มันควรจะทัน
เฉพาะทางจริงๆคือแบบผมเนี่ยจะมีน้องอยู่คนหนึ่งคือเขาจะเก่งมากในเรื่องของการ
จีบ
สาวนี่แหละ
จริงดิ
ใครรู้จักใครเนี่ย
ลุงเอ
ลุงเอ
เฮ้ยโถนี่ไง
เรียกแกหายไปนานแล้วนี่แหละหัวหมอสุดๆเนี่ย
สลามมาริกูวันนี้บางเออยู่ที่หาดใหญ่
ใช่ไหมเอเชิญยิ้มลุงเอ
คนนี้ไม่ใช่ไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
เอไหนเนี่ย
เอ้ยลุงเอมา ฉายาของเขาลุงเอ
ลุงเอผมฟังอยู่นะเมื่อกี้นะ เก่ามากแล้วนะวิธีจีบของพี่ๆเนี่ยคือพี่ไม่ทันโซเชียลแล้วยุคโซเชียลส่วนเนี้ย
เข้าใจ
สมัยนี้มันต้องเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนแล้วครับพี่
เมื่อก่อนถ้าพี่จีบผู้หญิงก็ง่ายๆเลย
เอาของพี่อะไร
ร้องเพลงร้องเพลงพี่จอด
โอ้เดี๋ยว
แม่ตา
พี่และเทปสองด้วย
อะไรแพ้อะไรเก่าแล้วเนี่ยเก่าแล้วเนี่ย
อ๋อเพลงเก่าเหรอ
หน้าพี่ก็เก่าเพลงก็เก่าแพ้อะไรเหม็นลืมเลย
โอ้ย
นวดแพ้นวดแม่งป่าตายทั้งเข่ง
ลุงไปฟังใกล้ๆดิ
ไอ้นี่แพนอนไอ้เหี้ยไม่ใช่แพปลา
นอกจากแพนะพี่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาปะเนี่ย
ทำไม
เนี่ยพกหิมะมาเต็มเลยเนี่ย
พี่ใจเย็นใจเย็นน้องหยอกเล่น
พี่เนี่ยแฟนคลับผมไม่ชอบนะ
เดี๋ยวไม่แต่แฟนคลับมึงเลยกูก็ไม่ชอบมึงด้วย
พี่หลุยเขาหยอกเล่นอ๋อจีบแบบร้องเพลงอย่างนี้ไม่ชอบ
ไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ผ่านเลยครับไปเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นกราบโคงกรอย่างพี่คนอย่างพี่ถ้าจะคิดว่ารักใครรักไม่ยากแต่ไม่อยากรักใครให้ใครใจ
อันนี้ โบราณโบราณอันนี้ก็ไม่ได้
ทำไงดีลุงเอ
เดี๋ยวจะทำให้พี่ดู
แถวนี้เยอะด้วย สาวสวย
ตัวไม่น่า
สวัสดีครับ
ค่ะพี่
ชื่ออะไรครับ
เมย์ค่ะ
เรียกว่าค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
บอกเขาดีไหม
เฮ้ยมานี่ก่อน มึงอย่าไปจีบซีซัวไอ้เคี้ยแม่เขามาน่ะ
แม่คุณแม่มาด้วยครับ
ไม่ใช่แม่ค่ะ
ไม่ใช่
เพื่อนค่ะเพื่อน
เอาเพื่อนกันเหรอ
มั่วเวน
ทีนี้ก็มองไม่เหมือนเดิมเลยนะครับ
ทำไมพี่มอง
หน้าแก่กว่าโต้อีก
คือ
พี่มองหน้าหนูได้ไหมอ่ะ
มองหน้าอยู่ครับผม
ตอนนี้พี่ไม่ได้มองหน้าเลยพี่มองอย่างอื่น
ครับผม คืออายุเท่าไหร่ครับ
18
เฮ้ยพอดีเลยผ่านแล้ว ไม่ทราบว่าชวนไปดูอังกอร์ที่ห้องพี่ไหมครับ
อังกอร์
ปกติเขาจะชวนสมัยนี้เขาชวนดูแมวแต่ของพี่ advance แล้วครับชวนไปดูอังกอร์อะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมฮะ
ไม่ชอบค่ะชอบแมว
ชอบแมวของพี่ใหญ่กว่าแมวนะถ้าชอบหมานี่เลยนะครับนี่นะฮะ
ใช่เลี้ยงหมาสวัสดีจ้า
ไม่แต่นี่หยอกนะครับคือ
นี่เอ๊เมื่อไหร่มึงจะจีบติดสักทีเนี่ย
พี่เดี๋ยวผมจะดูดวงนะครับเขาสาวชอบดูดวง
มึงสองครบทั้งสองคนเลยใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
เฮ้ยมึงว่าไอ้น้องคนแรกกันนมมันค่อยๆหรอ
ผมก็ว่างั้นเลยพี่
โต๊ะมันใกล้กันมากเดี๋ยวน้องจะยิน
ถาม
คือตอนนี้พอพี่แจ็คทักผมก็มองไม่เหมือนเดิมเลยฮะ
เฮ้ย
พี่ลองมองใหม่
จีบไม่ติดจีบไม่ติด
มีแฟนยังไม่มีเนาะ
มีแล้วค่ะลูกสองแล้วค่ะ
แต่รู้ไหมว่าอนาคตแฟนจะเป็นหนุ่มแว่นนะ
ไม่ชอบผู้ชายใส่แว่น
ทำไมฮะ
ไม่ชอบผู้ชายสายตาสั้น
โทรหาชิ้นดีกว่า
เฮ้ยอันนั้นมันง่ายเกินไปยืนจีบเงี้ยได้มัน
อย่างเงี้ยครับ
มีภูมิใจ
พี่มองอะไรคะ
อันนี้ไม่ได้มองอยู่แล้วครับ คืออันนี้คือ มันจะถึงพื้นแล้วครับใช่แต่ว่า
เอ๊ะ จีบติดกี่โมงเนี่ยเหมือนไปบ่นเหี้ยอะไรให้เขาฟัง
ไม่ได้บ่นมันเป็นสไตล์ผม
มันก็เข้าล็อกเลยมีเบอร์ไม่มีแฟน
แล้วมึงได้จ้องน้องคนแรกใกล้ๆป่ะเฮ้ยมึงดูดิหน้าเขาเหมือนเต่าปะวะ
เดี๋ยวไปทักหน้าไปทักนมไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูสัปดาห์หน้ามาแม่งลื้อทั้งแผงไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันก็ไม่มั่นใจ
เดี๋ยวไปโมมาใหม่แม่งเลย
มีลูกเหรอครับ
ค่ะ
ลูกอายุเท่าไหร่ฮะ
7 ขวบค่ะ
อ๋อไม่ทัน
กูว่าแล้วทำไมค่อยๆ
นั่นแหละ
พูดเบา
แต่ดวงน้องสองคนนี้คือจะได้ผู้ชายหัวโล้นนะฮะรู้ตัวหรือเปล่า
ชอบผู้ชายผมยาวค่ะ
ไอ้เหี้ยเขาไม่ชอบมั่วกับพระไอ้เวรหัวโล้น เหี้ยไปเดามั่วโอ้โหโดนเป็นชุดใหญ่ล็อตนึงแล้วเขากลัว
คือไม่ได้โอ้โห
หัวเกรียน skinhead สิ
ผมอยากจะบอกว่าไปร้าน JP ไอ้ store อะไรนั้นไหมฮะ
ไม่เอาค่ะ
ทำไมฮะ
เสื้อผ้าไม่สวย
แพง
แพงเหรอครับ
โอ้โหยังนั่นบอกเสื้อผ้าไม่สวย
อีตัวที่บอกไม่คอยอ่ะ ตัวคอยบอกแพง
เขาบอกเสื้อผ้าพี่แพงเขาบอกเสื้อผ้าพี่แพง
ไอ้คนนึงบอกว่าเสื้อผ้าไม่สวย
โอ้โหขายพันกว่าทุนก็มา100 กว่าแล้ว
ฮะ คุณร้อย
จะจีบติดเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น
ใจเย็นบ้าแล้วเนี่ยยืนจะขาแข็งมาแล้วเนี่ย
พี่ตั๊กเขารู้อยู่สไตล์ผม
มีจังหวะจากคนในการจีบอยู่จานเนี่ยคือมันใกล้แล้วเนี่ย
จีบจนน้องที่อยู่วูดเบอร์ดี้คิ้วลอกหมดแล้วนะ
เขาไม่ได้เขียนคิ้วไอ้เวน
คุยเขา
จริงๆสองคนผมก็ไหวนะครับ
ไม่ชอบพี่อะค่ะ
ผมก็ไม่ชอบพี่เหมือนกันแต่ผมชอบคนนี้
ชอบไหมอะอย่างเงี้ยเอาว่า
เพราะว่าพี่แจ๊ดอำจนผมเริ่มคิดตามแล้วนะเพราะว่า <laughs> ตอนแรก แต่ว่าก็นั่นแหละคือ
ยังไงคะ
คือไป
มองข้างบนเลยค่ะ
มองต่ำ เหี้ยหน้าเขาอยู่ข้างบน
คือนั่นแหละครับคือพี่ขอ contact อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่สะดวก
อจมีไหมอจ
ไม่มีค่ะ
พี่หนุ่ยสมัยจีบหญิงหรือว่ายังไงอันนี้พูดถึงสมัยก่อน
ใช่สมัยก่อนพระรามเก้า
ร้านเย็นอวนอ่ะ พี่เดินบนรถสีดำอ่ะ
เดินบนรถสีดำไปอ่ะ ที่เราเดินสะบัดผมไปด้วยอ่ะ จำได้
มึงนี่จำได้สมัยพี่ไว้ผมเป๋ไง
พี่นุ้ยโชว์ให้มันดูว่าเราเป็นไง
ขอนิดนึง
โอ้ยสัตว์เลย
เชิญชาย
ไปตักลองดูก็ได้
อะไรอะ
ไปตักลองดูแบบพี่นุ้ยอะผมว่าน่าจะได้
ไอ้ตั๊กวันนั้นที่มึงเดินให้กูดู
เคยเห็นแล้วเนี่ย
ที่โนอาที่มึงเดินชาลีแชปปินจีบน้องอ่ะ
ใช่จะบ้า
จำได้ชาลีแชปปินเนี่ย
ไม่ใช่เดินออฟบิทเปล่าที่ตึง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 โป๊ะอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่ลา
ใช่ใช่
ไอ้เนี่ยนี่
เดินตั้งแต่หน้าประตูอะ
เป็นไงเด็กรักกูแล้วเนี่ย
แล้วที่พี่ท่องศีลห้าเป็นภาษาใต้
โอ้โห ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วมึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้ตั้งโชว์น้องเลย
เฮ้ยแล้วเอไม่เคยเห็นเอเดินอะไรเข้าไปหาหญิงเลยเหรอใช้คำพูดจีบอย่างเดียว
ได้ผมเดิน
ไม่ในคลิปเห็นอยู่เดินเอ็นวิ
เอลวิสอะ
เอ็นวิสอะ
เดี๋ยวเอลวิสเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ